นั่น อ่าไป
สวัสดีครับพี่น้องหลังจากที่เฮาไปอิ่มหนำสำราญ
อ่า จ้ะ
พุ้งกลางกันแล้วนะครับเนาะ
จ้ะ
มื่อนี้เฮามาบ้านพี่โหนง
จ้ะ
มาเยี่ยมบ้านอยู่ไหนครูแตน
อยู่บ้านหน่อมจ้ะบ้านหน่อม
บ้านหนอม
อำเภออาจสามารถร้อยเอ็ด
ลอยเอ็ด
จ้ะ
คนเมืองเกินร้อย
โอ
จ้ะเอาเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้แขกนำหน้าก่อน
้ ฮะ
อ่ามาค่ะ เดี๋ยวคุณ
จ้ะ
วีเบิง
แตนจะพาชมสวน
นี่นะครูแตนดูอ่ะใบเตยยังกระปลูกแบบ
ก็
จ้ะ
ปลูกยังก็ขึ้นเนาะ
ก็สามีที่เชิญหนุ่งเขาเป็นเกษตรจ้ะ
เกษตร
อ่าเดินดีๆเจ้าของ
จ้ะ จ้ะเดี๋ยวเดี๋ยวลูก
อันนี้เนาะค่ะ
พี่หน่วงยังท้องอยู่
อันนี้ก็
อ่าจ้ะเดี๋ยวลูกในท้อง
ก็เริ่มเริ่มต้นจากป่าป่าติดบ้านเลยจริง
มาปางบ่ผักปาง
ๆก็ ไม่ได้ดูแลอะไรหรอกค่ะ
บ่
อันนี้เขาเรียกว่ากระทกโลก
แมนบ่บ่แมน
กระทกโลกยอด
ค่ะ
เออ
ป้านี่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 
กินได้
คุณแตงคือหูเอา
แต่ภาค ภาคกลางเรียกว่าเสาวรสแต่บ้านคุณแต่เรียกว่ากระทกโลก
อุ้ยตะกี้บ้านหนูก็มีกระทกโลก
น้องออสเมื่อกี้ยังมาทันรู้จักเลยอย่าโอ้โหเนี่ย อันนี้ลูกตำลึงน้องออสเคยรู้จักบ่เนี่ย นี่ลูกตำลึง
ตำลึงเขาว่าแก้มอะไรแก้มอะไร
กระทกโลกมันผสมกับตำลึง แก้มแดง
แก้มแดงเหมือนอะไร
เหมือนลูกตำลึงอามา teacher
อ่า พี่หนวงไปนี่เออ
นอกจากนี้แล้ว นี่ผักกระถินยำตำบักฮุง teacher กินได้
มันกินได้เลยว่ะเอาลองกินเบิ่ง เจะของคือว่ากินแล้วเจะของคือว่ากิน
อ่ากิน เอาก็ให้เจ้าบ้านก็เดี๋ยวเดี๋ยวก็ตำบักฮุงค่อยเก็บไปกิน
อุ้ยแบบอยู่แบบบ้านๆมันว่าพี่โหนง
นี่นี่แล้วก็มีอันนี้อีกขี้เหล็กแกงเนี่ย ต้นขี้เหล็ก หลังบ้านที่เชิญหนุ่งนะคะขี้เหล็ก
เออ
ค่ะ
อุ้ยแบบว่าหิวยังกับมาได้เลยเห็นว่าพี่
มา ใช่ มะม่วงนี่ก็เพิ่งเปิด
เจ้า จ้ะ จ้ะ
ก็ต้องแนะนำตัวก่อนว่า
ผักขา
ผักขานี่ผักขา
ผักขาอ๋อ อันนี้
จ้ะ
ผักขา
ชะอมจ้ะชะอม
ผักขา
อ่าผักขากับผักขาก็บ้านเรียกชะอม
จ้ะ
อ่ะ
หรอ
ก็ไม่ยากดูแลไม่ยาก
อุ้ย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 หมากัดไก่น้อยมามา
เอ๊ะเอ๊ะบอมันไหลมันไหลซื้อ
อุ้ยบักมี่
นี่นี่อันนี้คือขนุน
จ้ะ น้องน้องเรา
บักมี่คู่แตน
นี่นี่
บักมี่
เราเราเราบักมี่นะคะ
โอ้
แล้วเวลานั้นเราเปิดน้ำเราก็เปิด
อ่ะพี่หนงลองเปิดเบิ่ง
ง่ายๆ อ่า เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูนะคะ
ดูนะคะแล้วจะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพวกหนูจะเปียกบอ
เอา
เอาไม่ไม่เปียกค่ะ
สปริงเกอร์ใช่ไหม
เอาค่ะ ทุกคน
ไหนว้า
อ๋อพี่โหนงพี่โหนงแทนที่จะตอนที่ครูแตนยางไปก็ว่าเปิด
อ่าอันนี้คือ
มันจะได้เปียกครูแตน
รดน้ำใช่สปริงเกอร์รดน้ำ
เออ
โอ้ยปิดปิดปิดยังไม่ถึงเวลา
ผู้ ผู้บ่าวเราเป็นเกษตร อุ้ยมัน
โอ้แต่ก็หกอยู่เด้อพี่น้อง
อุ้ยอยู่แบบบ้านๆพี่น้องอุ้ยเอียง
อุ้ยมีทุกอย่างเลย อุ้ยเขาเปิดสปริงเกอร์
อ๋อ
มีมีกล้วยนอตกล้วยเต็มเลย
โอ
อุ้ย้อุ้ยอุ้ยสปริงเกอร์รอบเลย
อ๋อ สปริงเกอร์รอบเลยตัวนี้
อ๋อ ไปไปไป
โอ้
ตัวน้ำบอก
อุ้ยเป็นตะยูอยู่นะ
ถึงว่าที่เชิญหนงอยากย้ายมาอยู่กับ
นี่แหละพี่น้องเขียนแล้วได้เลยเนาะครับเนาะเขียนแล้วได้เลย
สามี โอ้ เป็นตาอยู่
เดินเดินไปทางนู้นค่ะ
ลมลื่นเนาะ
ออกทางนู้นก็ได้
อ่าลองออกเอาน้ำ
อ๋อมันมันโลกมันโลกไปนี่เหรอ
ได้ได้ไปได้ เดี๋ยว
เอา
เอาน้ำน้ำน้ำ
จะพา
เอาเจ้าบ้านจะพานำ
พานำอันนี้ทุเรียนต้นนี้ไม่รอดนะคะ
โอ
อ๋อ
ทุเรียน เพราะว่าแรงมากปีนี้
้ อันอยู่เสริงสางนะเป็นเขาเอิ้นอย่างนะ ที่ชื่อโหนง
ที่เชื่อนง
จ้ะ
แต่ว่ามานี่
เขาเรียกคุณนาย
คุณนายโหนง
คุณนา
เราเนี่ย ตกใจคือกัน
ค่ะ
ฮะ
ตกใจว่า เอาเขาคือเรียกกันคุณนายคุณนาย อ๋อ คุณนายเกษตร
จ้า
คุณคุณเป็นคุณนักเกษตร
ผู้บ่าวเราเป็น เกษตร หัวหน้าท็อปต้องมาตามหาหัวหน้า
จ้ะ
อ่า อันนี้ที่กินกับอันนั้นน่ะ
ชะพูค่ะ
ชะพ
โอู้โอใบชะพู
ค่ะ
ใบชะพูเนี่ย
กะแกงหอย
พี่น้องเนี่ยใบ
ค่ะค่ะ
กินกะแหนม
ชะพู
กางเกงลายสวยด้วย
โอ้มีกระก็นี่
พุง พุงก็เป็นรอน
อุ้ยบ้านหนูตะกี้ก็มีเหล้าไว้เอาไว้ใส่เข่า
ค่ะ
อืม
อันนี้เป็นแบบบ้านๆ
ยุ่งยุ่ง
เหล้า
ค่ะ
ยุ่ง
ยุ้ง
ตะกี้เออ
กะ
ค่ะ
เรา
บ้านกะบ้านคุณแต่เรียกว่ายุ่งเด้อจ้านี่ยุ่ง
อืมบ้านหนูเอิญเหล้า
หรือว่าช้างใส่เข่า
อ่า
เออไปมาไหนมาพี่บ่
เอาทางนี้ทางนี้ค่ะ ออกทางนี้ค่ะ
ออกไปออกทางนี้
โอ
ข้ามไปนะคะ
้
ค่ะ
สบายเลยเนาะพี่เนาะบันนี้
ค่ะ
เนี่ยเราแล้วก็สิมีพื้นที่ตรงเนี้ยเอาไว้เลี้ยงงัวตะกี้
อ๋อ
แมน
จ้ะนู่นเกษตรจ้ะเกษตร
อ๋อนั่นผู้บ่าวเพิ่นพี่น้อง
จ้ะ
นี่มันมีต้นนั้นนี่ด้วยมะเฟืองน้องออส
เกษตร จ้ะอันนี้มะเฟืองเปรี้ยวอันนู้นมะเฟืองฝานหวาน
มะเฟืองมะไฟ
มะเฟืองอันนี้เขาเรียกว่า
จ้ะ อันนี้เดี๋ยวจะ
นี่ไง
มะเฟือง หล่นเต็มเลย
บ้านจะติดกัน
นี่ไง
นี่ไปทางนี้ได้
บ้าน มีมะเฟือง
อ่ะ
เอา
ถือถือลอดผ้าได้ไหมลอดได้ไหม
รอดได้บ่ได้ใส่พระวะนี่แต่ว่าผ้าถุงบ่รอดขึ้นนี่น้องออส
มีพระไหม
เออ
ผ้าถุงบ่รอด
นี่แหละพี่น้อง บ้านทีเชอร์โหน่งนะครับเนออยู่ร้อยเอ็ดอำเภออาจสามารถ เอากระท่อนกระมี่วะพี่ อ๋อ ใบยอ โอ้โห นี่แหละพี่น้องอยู่แบบ กินอายของความแบบบ้านๆเนาะพี่เนาะ
บ้านนอก
เมื่อนี้พ่อกับเขาได้อยู่นำเวทีหมอลำอันนี้ก็คืออยากกินอย่างกับเด็ดได้เลยเนาะพี่เนาะ
จ้ะ กินได้เลย
อ่ะ สุขกายสบายใจมีความสุขกับการทำงานพี่โหน่งไปแหละพี่น้องบ๊ายบาย
ค่ะ บ๊ายบาย